ข่าวลือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra อาจจะได้ใช้แบตเตอรี่แบบใหม่ครับที่เรียกว่า Stacked Battery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบเดียวกันกับรถไฟฟ้า EV จริงๆแล้วข่าวนี้นะครับ ไม่ใช่ข่าวใหม่มากเพราะว่าเคยลือมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับเคยมีข่าวมาแล้วครับบอกว่า Samsung เนี่ยมีแผนที่จะนำเอาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถไฟฟ้า EV นะครับซึ่งเป็นเทคนิคการจัดเรียงแบตเตอรี่แบบที่เรียกว่า Stack Battery เอามาใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับเพราะว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถใส่ความจุลงไปในแบตเตอรี่ในขนาดเท่าเดิมได้เพิ่มความจุขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งข่าวนั้นก็เงียบหายไปเพราะว่า เอส ยี่สิบสาม ยังไม่ได้ใส่มาใช่ไหมฮะก็เงียบหายไปมาปีนี้ครับก็นี่เพิ่งเปิดตัว เอส ยี่สิบสาม ไปไม่กี่เดือนนะโอ้คนใช้ซื้อมาใช้ยังไม่เก่าเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับนี่เป็นข่าวที่มาล่วงหน้าเพราะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับก็คือสื่อเกาหลีนะครับอย่าง The Elec <laughs> เพราะสะกดด้วยตัว E The Elec นะครับรายงานว่า Samsung หน่วยงานที่ชื่อว่า Samsung SDI นะครับเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่พัฒนาคิดค้นและผลิตแบตเตอรี่นะครับมีแผนที่จะนำเอา Stack Battery นะครับมาใช้กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นี่ที่จะออกในปีหน้านี้ อธิบายเพิ่มนิดหนึ่งผมก็ไปหาความรู้มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Stack Battery เป็นยังไงแต่เดิมเขาบอกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้เป็นลิเธียมไอออน วิธีการจัดวางของแผ่นเซลล์แผ่นธาตุกับไอตัว separate ต่างๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของการม้วนอยู่ในในเคสของแผ่นแบตเดิมเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่าม้วนเป็นวงกลม พอม้วนเป็นวงกลมเนี่ยมันก็จะมีแผ่นกั้นแผ่นธาตุแผ่นบวกแผ่นลบแล้วมี separate อะไรอยู่ในนั้นมีตัวอิเล็กโทรไลต์อยู่ในนั้น การแบ่งแล้วม้วนเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยคือแบบดั้งเดิมของลิเธียมไอออนที่ใช้อยู่ ทีนี้ถ้าเราจะวางแบบใหม่เป็นการจัดวางตัวไส้แบตแบบใหม่นั่นก็คือแบบ stack แบบ stack เนี่ยคือจะเรียงเป็น layer แบนๆเลยแล้วซ้อนทับกัน การไม่ต้องม้วนเนี่ยมันทำให้ในขนาดพื้นที่เท่ากันมันสามารถเรียงเซลล์แบตเตอรี่ได้เยอะกว่า เยอะกว่าแค่ไหน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากแบตขนาดเท่าเดิมนะทุกวันนี้ถ้ามาตรฐานของมือถือคือแบตเท่าไหร่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ถ้าเราเรียงจากแบบลิเธียมไอออนแบบม้วนแบบเดิมได้ ห้าพัน ในขนาดเท่าเดิมเราเรียงแบบ stack แบตเตอรี่เราจะได้แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ รอดูเลยครับว่าถึงเวลาต้นปีหน้าเปิด Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra มาโอ้จริงๆมีหลายข่าวลือนะ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะไม่มีรุ่น เอส ยี่สิบสี่ Plus ด้วยคือมี เอส ยี่สิบสี่ กับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เหลือสองรุ่นเลย <laughs> ในขณะที่ iPhone อาจจะแบ่งรุ่นเพิ่มเป็นสี่รุ่นห้ารุ่นแต่ Samsung ลดลง นะฮะแล้วก็อุ้ยข่าวลือ เอส ยี่สิบสี่ มีเดี๋ยวทยอยให้นะมีหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ถ้ามารวมกับแบตเตอรี่ใหม่นี้อีกนะครับถ้าเปิดมาแล้วสเปคเนี่ยบอกว่าแบตเตอรี่เป็น ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ฟันธงลงไปเลยว่าไส้ในเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ Stack Battery แบบเดียวกับรถไฟฟ้า EV แน่นอนโอ้คราวนี้เราจะสามารถเอา Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะไปแท่นชาร์จ S Tesla แล้วก็จิ้มเข้าไปแล้วทำ fast charge ได้ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นแบตเตอรี่เรียงแบบเดียวกันเฉยๆแต่มันชาร์จไม่ได้โอ้มันรับไฟขนาดเป็นร้อยกิโลวัตต์ไม่ไหวหรอกระเบิดแน่นอนนะครับอย่าเผลอไปเสียบมันไม่มีพอร์ตเสียบด้วยเสียบไม่ได้ด้วย <laughs> นะฮะโอ้นะฮะก็ดีคืออย่างน้อยๆถ้า Samsung ทำสำเร็จคนอื่นก็อาจจะทำตามใช่ไหมฮะ ขอบเขตที่คือทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาพร้อมใจกันตันอยู่ที่ ห้าพัน เพราะว่าอะไร ถ้ามากกว่านี้มันก็จะหนา ดีไซน์ของมือถือมันก็จะไม่สวยน้ำหนักมันก็จะมากเขาก็เลย limit กันอยู่แค่ตรงนี้แต่ถ้าโอเคเราสามารถคงไว้ซึ่งความบางและน้ำหนักเท่าเดิมได้โดยที่เราสามารถเพิ่มความจุเข้าไปได้สเปคมาตรฐานของสมาร์ทโฟนมันก็ขยับขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเป็นแบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มันก็ใช้งานได้นานขึ้นทุกคนก็ happy มากยิ่งขึ้นอ่านะฮะน่าสนใจเลยเดี๋ยวผมลองดูซิว่ามีเรื่องอะไรอีกอ๋ออย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ ปีหน้าเนี่ยนะฮะ อาจจะกลับไปใช้ Exynos เหมือนเดิมเออแต่ชิป Exynos สองพันสี่ร้อย เนี่ยตัวที่จะใช้ในปีหน้านะครับ จะเป็นครั้งแรกบนโทรศัพท์มือถือเลยเพราะว่าบนโทรศัพท์มือถือเนี่ย ซี พี ยู เนี่ยเป็นแปดแกนสมองมานานมากแล้ว Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ จะเป็นตัวแรกที่เป็น ซี พี ยู แบบสิบ core โอ้โหแล้ว Samsung มั่นใจมากๆว่ามันแรงแรงกว่า Qualcomm Snapdragon แน่นอนนะครับแล้วก็จะใส่มาเน้นปีหน้าอันนี้คือข่าวลืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดกล้อง telephoto เลนส์ซูมอาจจะซูมได้เยอะกว่าเดิมอีกคราวทุกวันนี้ซูมไปดวงจันทร์ได้คราวนี้อาจจะซูมไปดาวอังคารได้เลยนะฮะเรียกว่าซูมไปทางช้างเผือกได้เลยดีกว่า <laughs> สุดยอดมากๆอ่ะรอดูครับหลากเรื่องหลายราวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra หรือว่าตัว ยี่สิบสี่ Series ในปีหน้าข่าวลือมีมาเรื่อยๆติดตามชม
ล้ำหน้าโชว์